ก็หลักของอาร์คิมิดีสอีกอันหนึ่งก็คือ เอฟ บี หรือ buoyancy คือแรงลอยตัวนะ จะเท่ากับ rho ของเหลวนะ คูณ G นะ คูณ V ที่จมนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องความตึงผิวของของเหลวนะ จะเท่ากับอะไรเอ่ย เจ้าความตึงผิวเนี่ย surface tension force เนี่ย คือ F ส่วน L นะ ที่ต้องระวังก็อย่างเช่นว่า สมมุติถ้าเป็นเหรียญอย่างเงี้ยนะ ไอ้เจ้า L เนี่ย มันต้องคิดทั้งตรงขอบในแล้วก็ขอบนอกนะ อันนี้ระวังนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องความหนืดนะ ความหนืด อันนี้อาจจะต้องไปดูเอง แล้วก็เรื่องสำคัญหน่อยนะ พลศาสตร์ของไหลก็คือหลักของแบร์นูลี่นะ สมบัติต่างๆของของไหลนี่ พี่กำหนดขอบเขตคร่าวๆให้น้องๆลองไปอ่านเองแล้วนะ แต่อันนี้หลักของแบร์นูลี่นะ ก็คือมันจะมีอยู่ สองสาม อันนะนะ อันแรกก็คือสมการการต่อเนื่องของของไหล ก็คือว่าอัตราการไหลเนี่ย Q เนี่ยจะเท่ากับ เอ วี A คืออะไร A คือพื้นที่หน้าตัด V คือ V ของของไหลอะนะ จะเท่ากับค่าคงตัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าท่อเริ่มต้นเนี่ยเป็นอย่างนี้ แล้วท่อปลายเนี่ยเป็นเล็กเท่านี้นะ พี่ก็ใช้อัตราไหลคงตัวก็คือ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง ได้นะ โอเค ต่อมาไอ้กฎข้อที่สองของไอ้เจ้าแบร์นูลี่เนี่ยเขาเรียกว่าเออสมการแบร์นูลี่อะนะ ก็คือเขาจะบอกว่าไอ้เจ้า พี หนึ่ง เนี่ยบวกเศษหนึ่งส่วนสอง rho วี หนึ่ง square เนี่ยบวกเศษหนึ่งส่วนสอง rho G H หนึ่ง เนี่ยจะเท่ากับ พี สอง นะบวกเศษหนึ่งส่วนสอง rho วี สอง square บวก rho G H สอง นะ มันจะเป็นค่าคงที่นะ คือจริงๆมันเหมือนกัน พี หนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วนสอง rho V บวกเศษ rho V square บวกเศษหนึ่งส่วนสอง rho G H นะ เอ้ยไม่มีหนึ่งส่วนสองบวก rho G H เฉยๆนะ เออนั่นแหละ อันนี้ก็เท่ากันเพียงแต่เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นสองเท่านั้นเองนะ โอเค เหมือนกับเวลาเราจะคิดเทียบตำแหน่งสองจุดเหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็เอา P จากตรงนี้เนี่ยมาแทน แล้วก็เทียบกับ P จากตรงนี้นะ V จากตรงนี้มาแทน มันเทียบกับ V จากตรงนี้ H จากตรงนี้มาแทน เทียบกับ H จากตรงนี้นะ ต่อมาก็คือพวกปีกเครื่องบินนะ เวลาเราปีกเครื่องบินเนี่ย เวลาเราคิดปีกเครื่องบินเนี่ยเราจะใช้สมการแบร์นูลีนี่แหละ สมการแบร์นูลีตรงนี้เนี่ยว่าอะไร พี หนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วนสอง rho V หนึ่ง square บวก rho G H หนึ่ง ใช่ไหม เท่ากับ พี สอง บวกเศษหนึ่งส่วนสอง rho V สอง square บวก rho G H สอง เขาบอกไอ้เจ้าปีกเครื่องบินเนี่ย H หนึ่ง กับ H สอง นี่มันใกล้มากจนตัดทิ้งนะ เราก็เลยจะเหลือแค่นี้ถูกไหม เราก็เอา พี สอง มาลบ พี หนึ่ง นะ ย้ายข้างไปย้ายข้างมา ก็จะได้เป็น พี สอง ลบ พี หนึ่ง เท่ากับ rho v หนึ่ง square ลบ v สอง square ซึ่ง พี สอง ลบ พี หนึ่ง เนี่ย เราถ้าเราเอามาคูณ a เนี่ย ก็คือฝั่งนี้ต้องคูณ a ด้วยถูกปะ delta P เนี่ย คูณ a เนี่ย จะเท่ากับ F นะ F เท่ากับ พี เอ ถูกปะ เพราะว่า P เท่ากับ F ส่วน A เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาถามว่าแรงที่ยกปีกเครื่องบินเนี่ย ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ที่โจทย์จะถามมาแหละเท่ากับเท่าไหร่ เราก็คิดด้วยวิธีนี้แหละนะ โอเค จบละเรื่องกลศาสตร์ของไหลนะ ต่อมาสิ่งที่สามที่เขาออกก็คือเรื่องความร้อน อุณหภูมิและความร้อน การขยายตัวของวัตถุเนื่องจากความร้อน การเปลี่ยนสถานะ การถ่ายโอนความร้อน อันนี้ไม่ยากไปอ่านเอง อ่านได้ ส่วนข้อสามสมบัติของแก๊สเกี่ยวกับอุณหภูมิความดันและปริมาตร พวกนี้นี่ทฤษฎีจลน์พลังงานภายในระบบ อันนี้แทนสูตรอย่างเดียวเลยไปไปหาสูตรอ่านเอานะ ส่วนข้อสี่ก็คือคลื่นนะ คลื่นกล คลื่นผิวน้ำ หลักการซ้อนทับ สมบัติของคลื่นเกี่ยวกับการสะท้อน การหักเห การแทรกสอด การเลี้ยวเบน คลื่นนิ่งและปรากฏการณ์สั่นพ้อง ไอ้พวกนี้นี่อยู่ใน A-NET ที่พี่สอนไปนะ แต่การสั่นพ้องนี่อาจจะยังไม่มีนะ แต่ว่าอันนี้ต้องอ่านเองอะเพราะเวลาไม่พอก็คือเราไปดูอย่างเช่นว่าสั่นท้องไปปิด สั่นพ้องไปเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะมีค่าแตกต่างกันนิดหน่อยนะ นี่ไปดู เสียง คลื่นเสียงการเคลื่อนที่อัตราเร็วความเข้มเสียงการได้ยินของหู เสียงดนตรีระดับคุณภาพสเปกตรัมความถี่ ปรากฏการณ์ดอปเลอร์ คลื่นกระแทกบีส ไอ้เจ้า ห้าจุดหนึ่ง กับ ห้าจุดสอง อันเนี้ยอยู่ใน A-NET นะ ส่วนการประยุกต์ความรู้ความเข้าใจเครื่องเสียงเนี่ยอยู่ใน A-NET เหมือนกัน อยู่อย่างเช่นว่าเรื่องกีตาร์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ส่วนดอปเลอร์นี่ เออดอปเลอร์นี่มันเป็นการเคลื่อนที่ของมันมันออกจากเข้าใจยากนิดนึงอ่ะ มันเป็นการเคลื่อนที่ของเจ้าวัตถุที่ตัวแหล่งกำเนิดเนี่ยมันก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วอะนะ ส่วนไอ้เจ้าวัตถุที่ผู้ผู้ผู้รับอะบางทีก็อาจจะเคลื่อนที่ด้วยหรือไม่เคลื่อนที่ด้วยอะนะ โอเค ไอ้ดอปเลอร์นี่เราก็เลยจริงๆมันคือมันจะเรื่องดอปเลอร์เนี่ยที่ออกเนี่ยมันจะออกตรงแค่ความถี่ของผู้สังเกตนะ คือเจ้าแหล่งกำเนิดเนี่ยเมื่อมันเคลื่อนที่ไปความถี่ที่มันปล่อยออกมาส่งไปในผู้สังเกตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปอะนะ เพราะว่ามันเคลื่อนที่มันต้องเกิดการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ โดย F dash เนี่ยคือความถี่ของผู้สังเกตนะจะเท่ากับ เอฟ เอส ก็คือความถี่ของซอสนะจะเท่ากับ U ลบ V ศูนย์ส่วน U ลบ วี เอส นะ เห็นไหมพี่บอกแล้วว่ามันค่อนข้างยาก เออ U นี่คือความเร็วเสียงนะ วี เอส คือ V source V แหล่งกำเนิด ส่วน วี โอ V observer คือความเร็วของผู้สังเกตนะ ส่วน F ก็คือ เอฟ เอส นะคือความถี่นะ โอเค การใช้สูตรนี้เนี่ยก็เลยต้องคำนึงถึงเวกเตอร์นะ เวลาเราคิดเวกเตอร์นี่เราต้องทำยังไงเอ่ย วิธีง่ายๆนะ เราจะลากเวกเตอร์เนี่ยจากแหล่งกำเนิดนะ สมมุติว่าไอ้เจ้านี้เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิด S นะ มันเคลื่อนที่ไปถูกไหม หน้าคลื่นมันจะต้องลดลงเรื่อยๆนะ หน้าคลื่น สมมุติผู้สังเกตอยู่อย่างนี้นะ เราเวลาเราคิดเนี่ยเราจะลากเวกเตอร์เนี่ยจากแหล่งกำเนิด S เนี่ยไปหาผู้กำเนิด ผู้สังเกตผู้สังเกตโดยกำหนดที่นี้เนี่ยเป็นทิศบวกนะ ถ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้า เออแหล่งกำเนิดถ้าเคลื่อนที่ไปทางนี้เนี่ยมันก็เคลื่อนที่เป็นทิศลบแล้วถูกป่ะ เออ แล้วก็แทน vs เป็นลบใช่ป่ะ สมมุติถ้า observer เนี่ยอยู่กับที่แล้วก็แทนเป็นศูนย์ถ้า observer เคลื่อนที่ไปทางนี้ก็เป็นลบ ถ้า observer เคลื่อนที่ไปทางนี้ก็เป็นบวกนะง่ายๆ ก็คือวิธีคิดง่ายๆ คือเราจะกำหนดเวกเตอร์เริ่มแรกโดยลากเวกเตอร์จาก S ไปตรง observer ให้ที่นั้นเป็นบวก ที่ไหนตรงกันข้ามให้เป็นลบ ที่ไหนเหมือนกันให้เป็นบวก โอเค แล้วเราก็แทนเข้าไปในสูตรนี้ S dash จะเท่ากับ fs วงเล็บ u ลบ v ศูนย์ส่วน u ลบ vs แค่นั้นแหละ นะ ก็อีกอันหนึงก็คือคลื่นกระแทกนะคลื่นกระแทกนี่คือไอ้เจ้าวัตถุเนี่ยมันจะเคลื่อนที่เร็วกว่าความเร็วเสียงอะนะ มันอย่างเช่นพวกเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะทำให้เกิด Mach number อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือตอนแรกเนี่ยมันจะปล่อยคลื่นออกมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะปึ๊บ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 นะจนกระทั่งเป็นอย่างนี้ชึบ นี่คือตั้งฉากนะ อันนี้คือ u คือมันคือความเร็วเสียงที่ส่งมาหาเรา ส่วนนี้คือ v source นะ v source เราจะคิดไปคิดมาเนี่ยเราจะกำหนดเลยว่ามันจะมีค่าค่าหนึ่งเรียกว่า Mach number นะเท่ากับ v source เนี่ยส่วน u ซึ่งจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วน sin เซตา จะเท่ากับ cosec เซตานั่นเอง นะ ก็คือไอ้เจ้านี้เนี่ยมันเซตา ไซน์เซตาคืออะไรก็คือ u ส่วน vs ถูกปะถ้าเป็น vs ส่วน u ก็คือเศษหนึ่งส่วน sin เซตาหรือ cosec เซตานั่นเองจะเท่ากับ Mach number นะ ไม่มีอะไร